สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามากู้เบ็ดครับ กู้เบ็ดยามมื้อเช้า ตอนนี้กู้ได้ประมาณสามหลัง หลังที่สี่หลังนี้ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ถ่าบ่าวบาสก่อนครับ เพราะว่าไปกู้เบ็ดกบอยู่ ข้าวกำลังงามครับ ตอนนี้ท่วมหัวผมละ มิดกล้องเลย ยามกันเบิ่งต่อครับ โอ้ย ปลาคือบ่กินเบ็ดวะ บ่าวบาสมาแล้ว เอา เจอมันแล้ว ระวังเด้อ นั่น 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 โอ้ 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 หลุด โอ้ นั่น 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 อย่า นั่น นั่น บักนี่ ปล่อยปลากูอีก
เสียละ
โอ้ ปลาค่อตัวบักใหญ่หนึ่ง กูบอกว่าดึงดีๆ วะ
หลายแล้วโดนไป
โอ้ ห่ามึงเอ้ย กูอุตส่าห์ยืนท่า
เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญห่ามึงติ โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง กำลังพอต้มเลยมึงนี่ โอ้ ห่ามึงเอ้ย ได้บ่ ใส่เบ็ดกบ
เบ็ดพอปานนี่
มันอุตส่าห์ติดเบ็ดมาตั้งเบิดคืน
หาเห็นเตรียมติดมาสอดเลย ว่ามึงกู้ท่ากูแม่ ย่างนำหน้ากูน่ะ
ดูเด้อว่าด่ามัน เอ้ย มันนายคนปล่อยปลาเด้
ได้ดีวะ มันเล่นตู้ไปแล้ว
ที่ได้ยักใหม่อยู่ ที่ได้เอาดวงมันนั่นมาใส่อยู่
มีแค่ป่า
ปัดโธ่
นี่บาทได้เหรอ
มือร่วมพ่นอีหยังมัน โอ้เป็น10พุ่นบ่หั่น โอ้เขียดตายบ่ ปล่อยมัน
ว่าจ้ะ
<laughs> ห่านี่ ปล่อยลงของเลย มื้อนี้กินแกบแล้วครับมื้อนี้ ปลาก็บ่ได้ สงสัยมันลงหมดแล้วมันลมหนาวมาแล้ว ปลาก็บ่ได้โตได้ก็ปล่อยของกูซ้ำ
ดูต่อ
หลุดห่างติมันติดเหรอ <laughs> กูบอกแล้วมึงยกดีๆ มึงไปขี้ลายแล้ววะ
มันพิษเพื่อกลัวเขา
เนี่ย โอ้มันขึ้นหนึ่ง เออห่วยห่านี่ทางพี่
หากินนั่งคิดเรื่องว่าอยู่ โอ้ยว่า
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับมากู้เบ็ดตอนเช้า ผลสรุปว่าบ่ได้หยังจักอย่าง กบก็บ่ได้ กบก็ถุงเปล่า เบ็ดกบครับ ประมาณ20กว่าหลังนี่แหละ เบ็ดปลาหลายเติบ
รุดเบ็ด
มันบ่ได้หลุดเบ็ดดอกมึงนะ <laughs> บ่ให้กู เอาเบ็ดกบตัวนี้เบิดบ่
หลายดีเด้
เบิดหลาย
กำได้ว่ากล้วยมันแดงจ่ายเลย
สงสัยปลามันลงกบมันลงเบิดแล้วครับ เพราะว่า
อยู่หาไต่เอาแล้วบัด
รู้สึกว่าลมหนาวสิลงแล้ว มีแต่สิไปไต่เอาแล้วครับบัดนี้ ไต่นำข้างสระนำข้างหนองเอา น่าจะเบิดยามแล้วใส่เบ็ด
ต่อไป ไปถ่ายอิสระ
เอ้า โอเค ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอสรุปยอดครับ <laughs> บ่ได้ปลา